เริ่มจากท่านผู้บัญชาการ อุ้ยนะครับท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งที่ท่านเกษียณไปแล้วนะเป็นคนเริ่มต้น ตอนนั้นท่านเป็นผู้การที่นี่นะครับแล้วก็ ร่วมด้วยกับท่านผู้กำกับสมชายดังนั้นตกลงประชุมร่วมกันว่าเราจะจัดงานสมุทรสาครไบค์วีคโดยมีเสี่ยเคงปีแรกเป็นประธานปีสองเป็นประธานแล้วก็ได้พี่น้องพี่น้องทุกกลุ่มในสมุทรสาครร่วมมือกันประชุมร่วมกันแล้วก็เกิดเป็นสมุทรสาครไบค์วีคครั้งที่หนึ่งและจนถึงปัจจุบันจนครั้งที่แปดครับ จริงๆแล้วเราก็จัดเพื่อการกุศลทุกปีครับก็ทุกๆปีที่โดยหลักก็คือโรงพยาบาล แล้วก็อย่างปีที่แล้วเราก็ให้ศาลพันท้ายด้วยนะให้กับสาธารณประโยชน์เดี๋ยวปีนี้มีเพิ่มเติมก็คือทางผู้กำกับนะก็บอกว่าตอนนี้กล้องที่ที่ใช้ในพื้นที่เนี่ย ที่ทำกันเองเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องชำรุดเสียหายเดี๋ยวเราจะจะช่วยในปรับปรุงซ่อมแซมบูรณะให้มันใช้งานได้ดีขึ้นทุกวันนี้มีความจำเป็นมากเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดโจรขโมยที่มาหรือว่าการจารกรรมทุกอย่างกล้องตรงนี้จะช่วยให้หาผู้ร้ายเจอแล้วก็ผู้ร้ายก็จะลดน้อยลงไปทำให้ พันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครเราสงบสุขครับก็สมุทรสาครไบค์วีคทำเพื่อสาธารณประโยชน์โดยหลักเป็นหลักครับก็แล้วแต่ว่าปีนี้ปีนั้นๆที่ทำเนี่ยจะมีอะไรที่เราต้องช่วยเหลือครับ เราจะมีคอนเสิร์ตนะฮะมีคอนเสิร์ตการกุศลก็คือคอนเสิร์ตเราจะมีถึงสองวัน สิบหก สิบเจ็ด ในในคอนเสิร์ตนี้เราก็ มี หลายวงนะครับก็จะมี เริ่มวงเปิดก็กวางเพชรเกษมแล้วก็วันที่สิบหกนี้ก็คือเป็นพาราดอกแล้วก็มอคค่าการ์เด้นนะครับ แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วย ดีเจหนุ่มอาคิลอนนะครับแล้วก็วันที่สองเราก็เป็นวงเพชรเกษมแล้วก็วงไผ่ร้อยกอของป่าพยับคมพันธ์ของเรานะครับแล้วก็ต่อด้วยโจอี้ภูสิทธิ์ ไทยรถแห่แล้วก็ต่อด้วย ดีเจหนุ่มนะครับอาคิลอนเหมือนเดิมนะฮะเราจะลงทางเฟซทางเพจของสมุทรสาครอยู่แล้วครับมีอยู่นะฮะถ้าท่านใดที่ที่มีอยู่แล้วก็ติดตามได้เลยครับทางเฟซทางเพจของสมุทรสาคร
ในฐานะเลขาสมุทรสาครไบค์วีคนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ biker ทั่วประเทศฮะมาเที่ยวสมุทรสาครไบค์วีคนะครับปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วนะครับเรามีศิลปิน มากมายนะครับแล้วก็อยากให้มาชมรถสวยๆนะครับ ซึ่งพี่น้องเราเอามาโชว์กันนะครับสนุกสนานเหมือนเดิมครับสมุทรสาครไบค์วีคครั้งที่แปดนะครับงานจัดวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับสถานที่สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ที่เดิมฮะอยู่ติดกับศาลพันท้ายนรสิงห์เลยครับสามารถซื้อเสื้อเข้างานได้นะฮะเรามีจำหน่ายที่บูธหน้างานนะครับ
คือในสมุทรสาครเราจะเน้นให้ทุกกลุ่มมาร่วมกันนะครับที่ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็หลายๆกลุ่มก็มาช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันทำให้สมุทรสาครเราแข็งแรงเป็นไบค์วีคของจังหวัดเป็นไบค์วีคของทุกๆคน เป็นไบค์วีคส่วนรวมเป็นไบค์วีคเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ